สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปของการแนะนำการวิธีการตรวจสอบว่าจำนวนใดหารด้วย สิบเจ็ด ลงตัวหรือไม่นะครับ มันก็มีหลักการอยู่นะครับหลักการก็คือให้ตัดหลักหน่วยทิ้งไปนำหลักหน่วยตัวที่ตัดทิ้งไปไปคูณห้าแล้ววกกลับมาลบออกจากเลขที่เหลือนะครับถ้าผลที่ได้หารด้วย สิบเจ็ด ลงตัวก็แสดงว่าจำนวนนั้นหารด้วย สิบเจ็ด ลงตัว ถ้ามันตัวเลขมันเยอะๆแล้วก็ทำซ้ำๆกันไปหลายครั้งได้นะครับ จะเห็นว่าหลักการตรวจสอบเนี่ยมันจะเหมือนกับการตรวจสอบว่าจำนวนใดหารด้วย สิบสาม ลงตัวในคลิปก่อนที่ผมทำไปนะครับต่างกันตรงที่ว่าตัวนั้นเอาหลักหน่วยทิ้งไปแล้วเอาไปคูณเก้านะครับแต่ว่าหารด้วย สิบเจ็ด เนี่ยเอาไปคูณห้าแล้ววกกลับมาลบเหมือนกันคราวนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกก็คือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบสอง อยากจะรู้ว่า มันหารด้วย สิบเจ็ด ลงตัวหรือไม่นะครับ เจ็ด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง สอง ก็ตัดสองทิ้งไปตัวขวาสุดไปคูณห้าเป็นสิบ แล้วมาลบจากเลขที่เหลือ อันนี้ก็หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เจ็ด ตัดหนึ่งทิ้งไปอีกนะครับไปคูณห้า เป็นห้า อันนี้ก็จะเหลือห้าสิบเจ็ด นี่ก็เป็นหนึ่งอันนี้ก็เจ็ด ยังเยอะอยู่ก็ทำไปอีกนะครับเจ็ดตัดไปเจ็ด ห้า สามสิบห้า ศูนย์ อันนี้ก็แปดอันนี้ก็หกนะ ตัดศูนย์ไปแล้วก็ มันไม่มีผลเพราะศูนย์ไปคูณห้าเป็นศูนย์มันก็ได้หกแปดเหมือนเดิมตัดแปดทิ้งไปอีกแปดห้าสี่สิบ ทีนี้ลบกันติดลบแล้วนะครับแต่เวลาลบมันเอาตัวมากตั้งสี่สิบลบหกมันก็ได้สามสิบสี่เพราะแล้วมันจะเป็นลบสามสิบสี่ ซึ่งเราไม่ต้องสนใจเครื่องหมายลบนะ เราไม่ต้องไปสนใจเครื่องหมายลบนี่เลยเอาสามสิบสี่ตั้งนะครับแล้วหารด้วยสิบเจ็ด ปรากฏว่าหารลงตัวสิบเจ็ด สอง สามสิบสี่ แสดงว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบสอง นี่มันหารด้วยสิบเจ็ดลงตัวนะตัวอย่างถัดไปนะครับ เก้าล้านสองแสน สามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับ เก้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า สี่ ตัดสี่ทิ้งไป สี่ ห้า ยี่สิบ ไปลบ อันนี้เหลือห้าอันนี้เก้าอันนี้สองอันนี้ศูนย์อันนี้สองอันนี้เก้าตัดห้าทิ้งไปอีกห้า ห้า ยี่สิบห้าเอามาลบจากเลขที่เหลือ เหลือสี่เหลือศูนย์เหลือศูนย์เหลือสองเหลือเก้านะครับตัดสี่ทิ้งไปสี่ ห้า ยี่สิบ มาลบออก ครับศูนย์นี่ก็แปด อันนี้ก็หนึ่ง เก้าตัดศูนย์ไป คูณห้าลบมาเหมือนเดิมเพราะนั้นตัดแปดอีกแปด ห้า สี่สิบ หนึ่ง เก้าลบสี่เหลือห้า ห้าสิบเอ็ดนะครับ ลองดูได้ สิบเจ็ด สาม ห้าสิบเอ็ด พอดีเลย ลงตัวแสดงว่า เก้าล้านสองแสนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยมันหารด้วย สิบเจ็ด ลงตัว ตัวอย่างสุดท้ายครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยากจะรู้ว่าหารด้วย สิบเจ็ด ลงตัวไหม หนึ่งเจ็ดห้าหกเก้า ตัดเก้าทิ้งไป เก้า ห้า สี่สิบห้า ย้อนมาลบ หกลบห้าเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือเจ็ดเหลือหนึ่ง ตัดหนึ่งทิ้งไป หนึ่งไปคูณห้าเป็นห้านะครับ อันนี้ก็หกเหลือถูกเขายืมไป อันนี้ก็หนึ่งหกหก หกตัดทิ้งไปอีก หกห้าสามสิบ ครับ ทีนี้ติดลบแหละ แต่เวลาลบกันจริงมันต้องจะเอาตัวเลขออกมา มันก็ต้องตัวตั้ง เอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยนะครับ ก็เป็นสิบสี่ เป็นลบสิบสี่ เพราะฉะนั้นลบสิบสี่มันหารด้วยสิบเจ็ดไม่ลงตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมองเครื่องหมายก็ได้ สิบสี่นะครับ ไปหารสิบเจ็ด มันไม่ได้อยู่แล้ว ก็คือมันเหลือเศษสิบสี่ถูกไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันหารด้วยสิบเจ็ดไม่ลงตัว นะ ก็ประมาณนี้ โดยสรุป ก็จะเป็นดังนี้ นะครับ ก็เป็นอันว่า จบในเรื่องของวิธีการตรวจสอบว่าจำนวนใดหารด้วยสิบเจ็ดลงตัวหรือไม่นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ที่ผมจะทำแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ